คำเตือน นับจากวินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไป อย่ากระพริบตา และโปรดตั้งใจรับชมมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะหากขาดความต่อเนื่องไป แม้แต่วินาทีเดียว คุณอาจพลาดการรับชมเรื่องราวที่ดีที่สุดของวันนี้
ปรากฏว่ามันก็มีต่อมน้ำเหลืองเกิดขึ้นมาสองข้าง แล้วเสร็จแล้วหมอเขาก็ เอาตัวดูดเป็นสลิงอะมาดูดเสร็จแล้วก็เอาไปตรวจ หมอเขาก็กลัวเราเสียใจอะนะ คือหมอเขาก็ตอบบ่ายเบี่ยงเขาตอบว่า ผม มีเคสอย่างนี้นะ อาการเหมือนคุณเนี่ย ก็คือเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง คนที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ได้ก็ไม่เกิน6 เดือน
เมื่อรู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน วินาทีนั้นเธอไม่ได้นึกถึงทรัพย์สินเงินทองที่เธอเพียรหามาทั้งชีวิต ไม่ได้นึกถึงร้านจิวเวลรี่ ไม่ได้นึกถึงคนที่รักรอบข้าง นึกถึงอย่างเดียวคือบุญ ว่าบุญเท่านั้นจะเป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวในยามนี้ ที่ทำให้เวลาที่เหลืออีก6 เดือนข้างหน้า เป็นเวลาอันทรงคุณค่าจวบจนวินาทีสุดท้าย
เวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะทำอะไร ที่จะ นำติดตัวไป ถ้าเราต้องตายเนี่ย วันนั้นก็บอกกับตัวเองว่า มีอยู่อย่างเดียวที่ว่าเราจะนำติดตัวไปได้อะก็คือบุญ ทานยังไงต้องออกกำลังกายยังไง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราทำตามที่หลวงพ่อทำ แต่เรายังไม่รู้จักหลวงพ่อนะแต่เราเอาวิธีการหลวงพ่อมาทำ ก็คือการนั่งสมาธิเราก็เริ่มมาฝึกนั่งสมาธิ อะไรอะไรมันก็แลดูดีขึ้นอ่ะ ยาก็ไม่ได้ทานแต่มันดีขึ้น ก็เลยตัดสินใจ ไปที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์แล้วก็ไปตรวจ พอหมอตรวจเสร็จเนี่ยหมอบอกว่า อาการอย่างเงี้ย มันไม่ใช่มันไม่มีเลยเนี่ยมันไม่มีเชื้อไม่มีอะไรเลยคืออาการมันไม่ใช่นะครับ ไม่มีเชื้อไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย แค่หมอตอบเท่านี้ ดีใจมากอ่ะ ดีใจมากแล้วก็กลับมาบ้านเนี่ย นั่งขณะที่นั่งมาในรถเนี่ยคือทบทวนเหตุการณ์ว่าเอ๊ะ ไม่ใช่เรื่องอื่นใดเลย น่าจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนี่แหละ ช่วยเราให้เรารอดชีวิตกลับคืนมาเนี่ย
หลังจากที่คุณวันเพ็ญหายป่วยจากโรคร้ายมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เธอคิดจะตอบแทนพระคุณของยอดมหาปูชนียาจารย์ที่ได้ช่วยชีวิตเธอไว้ ด้วยการเป็นประธานกฐินประจำปี ซึ่งเป็นบุญใหญ่ในชีวิต แต่ในตอนนั้นครอบครัวของคุณวันเพ็ญยังไม่เข้าใจเรื่องบุญมากนัก ทำให้เธอไม่มีปัจจัยมาเป็นประธานกฐินได้ แต่ด้วยความตั้งใจจริง เธอจึงอธิษฐานกับหลวงปู่ขอให้มีปัจจัยมาทำบุญในครั้งนี้ เหตุอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นกับเธอเป็นครั้งที่สอง หลังจากเธอแจ้งข่าวบุญนี้ภายในเวลาไม่ถึง10 นาที ปรากฏว่าพี่สาวเต็มใจยกที่ดินผืนหนึ่งให้เธออย่างง่ายดาย อีกทั้งเธอยังสามารถขายพลอยที่เก็บสะสมมานานได้ในราคางาม ทำให้เธอได้เป็นประธานกฐินสมดังใจปรารถนา นับตั้งแต่ทำบุญใหญ่ในครั้งนั้น ไม่น่าเชื่อแต่ก็เป็นเรื่องจริง เพราะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเธออย่างไม่คาดฝัน ครั้งแล้วครั้งเล่า
ช่วงนั้นลูกชายก็บวช คือแบบหลายๆอย่างเนี่ยมันแบบว่า มันอัศจรรย์มากอะคืออย่างลูกชายบวชเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วคือแบบว่า ยากอะ ยากมากเพราะว่าพ่อเขาก็ยังไม่เข้าใจก็ยังค้านกันอยู่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งแบบว่าเราก็นึกนะว่าเอ๊ะทำไมทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยอะ แล้วก็กิจการจิวเวลรี่ของเราเนี่ย วันนั้นอะไป ก่อนที่จะไปออกบูธที่ฮ่องกงเนี่ย เอาที่เมืองไทยก่อนที่คืองานเนี่ยมันจะมี2ครั้ง2ที่พอจบงาน Bangkok Gem ปุ๊บมันก็จะไปฮ่องกงต่อ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ก็ได้เกิดอีกแล้ว คือ คนมาซื้อของเยอะแต่ของไม่ค่อยมีให้เขาซื้อไงเขาก็เลยแห่มาซื้อของเรา5วันเนี่ยขายได้เกือบ15ล้าน แล้วเสร็จแล้วเราก็ มูฟไปฮ่องกงต่อ พอไปฮ่องกงเนี่ย ยิ่งไปกันใหญ่เลยคราวนี้ ไปถึงปุ๊บปรากฏว่าเราก็ไปจัดบูธไว้8ตู้ ใช่ไหมคะ8ตู้เพื่อตื่นมาเราก็จะขายตอนเช้า8ตู้ ปรากฏว่าวันนั้นอะตัวดิฉันเองเนี่ยมาสาย มาประมาณเกือบเที่ยงละ แล้วเราก็มองไปในตู้เนี่ย ของไม่เหลือเลยอะ ของนี่ถูกกวาดลงมา แล้วลูกค้าต่างชาตินี่ก็นั่งเลย2โต๊ะ คือแบบว่าเจ้าพ่อ2โต๊ะมีแต่แบบระดับเลยอะบิ๊กที่สุดอะ ลูกค้ารายใหญ่เลยมา2โต๊ะเอามืออย่างเงี้ยตะล่อมกลัวคนมาแย่งอะ ตะล่อมมาเลย ทั้งหมด16ตู้ วันเดียว เกือบหมดเหลือนิดเดียว เราได้ไปเจอที่แปลงหนึ่ง ซึ่งมูลค่ามันก็20 กว่าล้านแล้วช่วงนั้นอ่ะเราไม่มีตังค์เลยอ่ะ ก็เลยอธิษฐานหลวงปู่ บอกหลวงปู่เจ้าขา ลูกอ่ะ ไม่มีเวลานั่งหลับตาเลยตั้งแต่ลูกหายป่วยเนี่ยแต่ว่าลูกก็ยังทำงานหนักอยู่เหมือนเดิม ด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ลูกได้เป็นประธานกฐินเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ให้ลูกได้ที่แปลงนี้ได้ไหมเจ้าคะ แล้วก็ให้ได้แบบถูกๆให้ได้แบบว่าแบบเหลือเชื่อ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เรื่องปาฏิหาริย์มันก็ได้เกิดขึ้น คือ ที่แถวเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะ มันไร่ละ4 ล้าน5 ล้าน แต่คนเนี้ย เขาขายให้เราเนี่ย ไร่ละ1.2 ล้าน ตอนที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อมา20 กว่าล้านตกไร่ละ1.2 ล้านแต่ตอนนี้ไปถามดูได้เลยที่แถวนั้นอะไร่หนึ่งอย่างต่ำเนี่ย5 ล้าน แล้วลองคิดดูว่า5 ล้านคูณ22 ไร่ดิ เป็นเงินเป็น100 ล้านอะ ค่ะแล้วอย่างเงี้ยถ้าไม่บอกว่าหลวงปู่ช่วยแล้วใครช่วยอะ มนุษย์ที่ไหนจะมาช่วยได้เหตุการณ์แบบเนี้ย ที่เราไปวัดพระธรรมกายเนี่ยเราบอกเลยนะว่าเราไม่ใช่คนดีมาก่อน เราเป็นคนที่ ไม่เคยมีเรื่องบุญในหัวใจเลยแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าวัดเนี่ย ไม่เคยมีเลย แต่ว่าพอเรามาที่วัดเนี่ย วัดเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราแม้กระทั่งชีวิต
บ้านแก้วเรือนทองของใคร ช่างงามเชิดชายดังดอกไม้บาน ดูเปล่งประกาย
ก่อนเข้าวัดเนี่ย
งดงามตระกา
พี่จนมากเลยนะ
ร
เงินจะซื้อน้ำปลากินยังไม่มีเลยอะ
แดน
เพราะว่าที่บ้านพี่เนี่ยพี่เป็นชาวนานะ ทำสวนทำนาพ่อแม่พี่อะอยู่ที่ปราจีน ไม่ได้แบบ ชีวิตไม่ได้แบบโรยด้วยกลีบกุหลาบเหมือนอย่างที่เห็นอย่างนี้นะ อย่างที่เห็นเนี่ยคือหลังจากที่ทำบุญกับวัดพระธรรมกายมาแล้วนะถึงได้มีวันนี้คือถ้ามีใครที่ไม่เข้าใจเรื่องบุญเนี่ยพี่จะพูดจนกระทั่งแบบว่ามีบางคนน่ะ เขาหาว่าพี่บ้า พี่บอกว่าพี่ไม่ได้บ้า เพียงแค่ว่าพี่เห็นอานุภาพแห่งบุญ พี่ยังบอกเขาเลยนะบอกว่าเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเธอเห็นเหมือนพี่เนี่ยนะ เธอ อาจจะทำมากกว่าพี่ด้วยซ้ำไป
พระแพรวอันดวงแก้วแวววามสดสีงามหลายหลากมากงามนิยม
คำว่า รอดตาย หายป่วย รวยเรื้อรัง อาจจะดูเล็กน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับความโชคดีที่ได้ประสบกับผลบุญอัศจรรย์ด้วยตนเอง เนื่องด้วยบุญกฐินประจำปี ซึ่งมีอานิสงส์เร็วแรง อันเกิดจากการทำทานถูกเนื้อนาบุญอันเลิศนั้น ย่อมเกิดขึ้นกับผู้มีหัวใจอัศจรรย์ รักในบุญ เข้าใจบุญ และทำบุญอย่างแท้จริง ทำให้คุณวันเพ็ญ มณีเวชวโรดม เกิดแรงบันดาลใจที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากเดิม ที่เคยทำบุญตามกำลัง เป็นตั้งใจสั่งสมบุญอย่างเต็มกำลัง เพิ่มพูนความศรัทธาเชื่อมั่นในอานุภาพพระรัตนตรัยเป็นทัพทวี ขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอสร้างบารมีตามติดและติดตามยอดมหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ไปจนตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย